สาม โครงการ Management Trainee เข้าใหม่กลุ่ม Upper Level วาง position การจ่าย หกสิบ เค ไปจนถึง แปดสิบ เค บวกบวกๆมีอะไรบ้าง ฟังให้ดีและถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกด repost บอกต่อเพราะมีคนอีกมาก ยังไม่รู้จัก Management Trainee และที่สำคัญ สาม โครงการนี้ ปกติถ้าเป็น Management Trainee ต้องจบใหม่เท่านั้นนะทุกคน แต่อันเนี้ยเราเขาสามารถรับคนที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีไปจนถึงช่วงกลุ่มอายุ สามสิบห้า ปี ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็หายากมากๆ เพราะ MT ส่วนใหญ่เขาชอบคนมีประสบการณ์ไม่เกิน สี่ ปี แต่ที่นี่ สาม โครงการนี้รับคนมีประสบการณ์แล้วขอ สองถึงสาม ปีขึ้นไปมีอะไรบ้าง เริ่มจากโครงการที่ หนึ่ง ค่ะ มอ Management Trainee ค่ะของตัวเซนทรัลเซนทรัลมีการเปิดรับ Management Trainee หลายโครงการมากทุกคนและนี่ก็เป็นหนึ่งโครงการที่เพิ่งจะกลับเข้ามาใหม่ พี่รักเพิ่งจะเห็นของมอ Management Trainee เป็นปีแรกนะ แล้วก็จะบอกว่าเขาวางการจ่ายที่สูงคือกลุ่มประมาณเท่าไหร่น้องรัก กลุ่มอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เค บวกบวกแปลว่าอะไรเป็นกลุ่ม Management Level เป็นกลุ่มผู้บริหาร ซึ่งแน่นอนว่าเขาคงจะเรียกไปได้ตามประสบการณ์ MT ที่ไหนที่range อายุนะกว้างคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี แปลว่าอะไรการจ่ายเงินอาจจะไม่เท่ากันตามประสบการณ์นะ ใดๆนี่คือกลุ่มที่สามารถเรียกเงินเดือนได้สูง ทีนี้กลับมาว่าของตัวเซนทรัลค่ะเขารับคนที่คุณสมบัติประมาณไหนบ้าง เนื่องจากว่าของตัวมอ Manager แน่นอนว่างานต้องไปดูแลเกี่ยวกับอะไรพื้นที่เช่าถูกไหมคะ ซึ่งอาจจะต้อง relocate ได้ไปอยู่ต่างจังหวัดได้ เขาเลยขอคนที่อาจจะต้องมีประสบการณ์ในการทำด้านนี้ เพราะทักษะที่ใช้ คุณจะต้องไปติดต่อเจรจาต่อรองกับผู้เช่าเนาะ แล้วต้องใช้ในการบริหารงานเกี่ยวกับพื้นที่เช่า และไม่รู้ต้องไปจังหวัดไหนบ้าง ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครจะสมัครอันนี้ก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองสามารถย้ายได้โยกย้ายได้ เพราะอะไรหลาย ๆ คนถ้าอายุ สามสิบ บวกบางคนเริ่มที่จะเริ่มที่จะ settle แล้วอ่ะซึ่งแปลว่าอะไรอาจจะย้ายไม่ได้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องดูเงื่อนไขข้อนี้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถย้ายได้และชอบการเติบโตและอยากจะเติบโตไปกับเขาแนะนำว่าสมัครเข้าไปเซ็นทรัลเป็นที่หนึ่งที่มีสวัสดิการที่ดีมากๆนะเผลอๆทุก หก เดือนอาจจะมีการปรับเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ฐานเงินเดือนให้เราด้วยซ้ำมันก็จะบอกว่าให้ลองสมัครเข้าไปเพราะเพิ่งเห็นปีนี้เป็นปีแรก ส่วนการคัดเลือกค่ะปกติถ้าเป็นเซ็นทรัลงาน operation หน้าบ้านจะทำข้อสอบออนไลน์ assessment ที่เป็นข้อสอบ แอล เอส พี เป็นข้อสอบภาษาไทยไม่ยาก แต่ถ้าเป็นหลังบ้านจะเป็นข้อสอบ เอช เอส แอล ภาคภาษาอังกฤษและพ่วงด้วย เอ ไอ Interview ซึ่งข้อสอบจะ advance ต่างกันมาก พี่รักไม่แน่ใจว่าที่นี่จะใช้ข้อสอบแบบไหนแต่ได้ๆถ้าจะฝึกเองไปฝึกจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสาม ข้อสามารถทำข้อสอบได้หมดแล้วนะ เพราะในนั้นครอบคลุมข้อสอบทั่วไทยแล้ว ไปต่อถ้าผ่านน่าจะไปสู่รอบของการสัมภาษณ์ เนื่องจากว่าเป็นการคัดเลือกกลุ่มผู้บริหารอาจจะเน้นการสัมภาษณ์เป็นหลักซึ่งใด ๆ ต้องรอกระบวนการ process ให้เขาติดต่ออีกทีหนึ่งเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นงานหลังบ้านต้องมีการทำคัดเคสเดี่ยวเคสกลุ่มแล้วก็สัมภาษณ์ ส่วนถ้าเป็นงาน operation ส่วนใหญ่จะคัดไม่นานเน้นการสัมภาษณ์ ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าเราต้องไปติดตามอีกทีหนึ่งนะรอ contact จาก เอช อาร์ อันที่ สอง โครงการ Management Trainee ของตัว Nestle Nestle เปิดรับ Management Trainee ชื่อ Sales Nurturing Program ซึ่งเป็นสายงานด้านเซลล์คล้ายๆกลุ่ม Key Account ซึ่งต้องบอกว่าเขาวางเวอร์ชันการจ่ายสูงมากๆนะคือกลุ่มประมาณ แปดสิบ เค บวกยังยอมจ่าย แต่ใดๆไม่เกิน หนึ่งร้อย เค เพราะว่าอะไรในการกรอกใบสมัครเข้าไปเขาเขียนเลยนะว่า คุณเคยมีประสบการณ์ทางด้านเซลล์ทางด้านติดต่อลูกค้าทางด้านนี้มาก่อนไหมและเขาถามเลยว่าคุณเนี่ย prefer จะเรียกเงินเดือนเกิน หนึ่งร้อย เค ไหมซึ่งพี่รักเดานะ ถ้าเกิน หนึ่งร้อย เค เขาน่าจะตัดออกพี่รักเดาเพราะว่าอะไร เขาวางการจ่ายจริงๆที่ แปดสิบเค บวก แต่คิดว่าคงให้ไม่ถึงนะเขาก็เลยตัดกรองตรงนี้ก่อน แปลว่าใครที่อยู่ใน range นี้มีประสบการณ์ทางด้านเซลล์มาก่อนไม่ว่าคือเซลล์มันมีหลายอย่างถูกป่ะแปลว่าถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์ด้านเซลล์สามารถสมัครเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นลักจะบอกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดี เพราะของตัวเนสเล่จบอะไรมาก็สมัครได้ เขาให้โอกาสมากๆ การสัมภาษณ์มีผสมทั้งไทยและอิงนะ ซึ่งที่นี่ส่วนใหญ่ภาษาไทยก็เยอะเหมือนกัน ในขณะที่เวลาไปจะต้องทำอะไรบ้าง ใครที่สมัครเข้าไปตอนนี้อย่างแรกถ้าโปรไฟล์คุณผ่านคุณจะได้ทำคือข้อสอบ Pulsify Pulsify เป็นเรียกว่า Six Assessment สาม part ประกอบไปด้วยพวก Aptitude Test หรือการวัดความสามารถในเนื้องาน อีก สาม part ค่ะเป็นกลุ่ม Ability Test กลุ่มคณิตศาสตร์ถือว่ามีอะไรบ้าง Numerical คณิตศาสตร์ค่ะ Verbal Reasoning การตรรกะทางด้านภาษาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีในส่วนของอีก part หนึ่งเป็น part Logical Test คือภาพ เพราะฉะนั้นมี สาม part คุณต้องผ่านทั้ง สอง อย่างถึงจะได้ไปต่อในการทำ เอ ไอ Interview คือการที่มีคำถามปึ้งขึ้นมาคุณต้องอัดคลิปตอบ ใครจะไปอันนี้ใช้เซตสามเล่มไปฝึกเองได้เลยถ้าจะฝึกเองนะ ส่วนใครที่จะ all in แนะนำว่าควรเรียนจาก five หรือ seven day ที่เป็นคลาสสอนสด ส่วนใครที่บอกว่าตัวเองมีของอยู่แล้วไปเรียนเองได้จากคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งตอนนี้มันมีแถมเซตหนังสือที่เป็นเซตตัวแบบฝึกที่เป็นตัวฝึกทำข้อสอบได้ด้วย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครจะไปนะของตัวเนเล่เตรียมตัวดีๆ เพราะที่นี่วางการจ่ายค่อนข้างสูง หลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นของเนสเล่เนี่ยปกติเนสเล่จะไม่มีการสัมภาษณ์ เอช อาร์ interview เขาจะข้ามไป assessment เลยถ้าเป็นอันอื่นนะ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะของ Sales Nurturing Program เนี่ยด่านแรกถ้าคุณผ่านคุณต้องทำ เอช อาร์ interview ก่อน หลังจากนั้นด่านที่ สอง คือการทำ assessment แล้วก็ final เลย ของที่นี่จะเป็นแบบนี้ ซึ่งพี่ลักเดาว่าในรอบของเดือนนี้ เดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะมีการสัมภาษณ์รอบคือทำข้อสอบแล้วก็สัมภาษณ์รอบ เอช อาร์ แล้วส่วน assessment เดาว่าคิดว่าจะเริ่ม assessment เนี่ยประมาณเดือนสิงหาคมทุกคนนี่คือของ Nestle ไปต่อโครงการสุดท้ายของตัวเงินเทอร์โบ เงินเทอร์โบเป็นโครงการ Management Trainee สาย Banking เป็น Nano Finance ซึ่งเขาเปิดรับสำหรับคนที่จบมีมีทั้งจบใหม่กับจบมาแล้วมีประสบการณ์ ซึ่งอันที่พี่ลักแนะนำจะเป็นตัวอันที่จบแล้วมีประสบการณ์เขารับชื่อว่า Management Trainee Data Analyst คืองานนี้เป็นงานที่เราต้องวิเคราะห์ Data ใครที่เคยมีประสบการณ์ สอง ปีด้านสามปีนะด้านการวิเคราะห์ Data บ้างการด้านการใช้ Data พี่ลักแนะนำว่าสมัครเข้าไปเพราะว่าอะไรงานนี้ค่อนข้างเป็นงานที่ใกล้ชิดกับการวางแผนกลยุทธ์กับผู้บริหารระดับสูง ซึ่งถ้าเราไปนะเราจะมีหน้าที่ในการเป็นคล้ายๆ team lead ไปดูแลอะไรไปดูแลกลุ่มที่เป็นตัว telesales เขาเขียนไว้ชัดเจนนะไปดูแลทีมขายทีม telesales ถูกปะแปลว่าคุณต้องเป็นคนคิดกลยุทธ์วางแผนในการขาย ต้องสอนคนเหล่านั้นให้วิเคราะห์ Data ให้เป็น และงานเหล่านี้เป็นงานที่สร้างรายได้ให้องค์กร แปลว่าคุณจะได้อยู่ในสายตาของผู้บริหาร เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่อยากเก่งนะทั้งสามโครงการนี้เป็นสายงานที่จะต้องคือข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเป็นออกแนวสายงานที่จะต้องเป็น operation สายงานที่จะต้องไปเป็นติดต่อลูกค้าไปเจอคนถูกปะแปลว่าอะไร คุณต้องเป็นคนที่มีทักษะในการเจรจาต่อรองชอบพูดชอบคุยกับคนที่สำคัญคือต้องไม่กลัวนะที่จะต้องไป relocate ไปได้ทั่วไทย ในขณะที่อีกโครงการหนึ่งคือเงินเทอร์โบจะเป็นหลังบ้านฉีกมาเลย แน่นอนว่าเป็นงานหลังบ้าน pure ๆ เป็นงานวิเคราะห์เป็นงานเกี่ยวกับบริหาร เป็นงานที่จะต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งหลายๆ คนสมัยนี้น้องๆจบมาต่างประเทศจบมาทางด้าน Big Data หรือการวิเคราะห์ข้อมูลพี่ลักจะบอกว่าใครที่จบมาสายเกี่ยวข้องเนี่ยสามารถสมัครเข้าไปได้เลย การคัดเลือกของเงินเทอร์โบถ้าคุณผ่านโปรไฟล์คุณจะได้ทำ online assessment ซึ่ง online assessment แน่นอนประกอบ สอง part หนึ่งก็คือ attitude test ค่ะ attitude test การทำอย่าคิดเยอะอย่าประดิษฐ์คำตอบให้รีบทำให้เร็วที่สุดเป็นเราเหมือนข้อไหนให้ตอบเลย เพราะถ้าคุณประดิษฐ์คำตอบนะข้อสอบมันมีเป็นร้อยข้อ แปลว่าเวลาทำนะมันจะออกมาเป็นค่าว่าภาวะผู้นำเราน้อยเพราะฉะนั้นเวลาทำตอบให้ตรงตัวเองส่วนใหญ่คงที่กล้ามาแข่งขันใน Management Trainee ภาวะผู้นำสูงกันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นผ่านอยู่แล้วไปต่อ อันที่ สอง คือการทำข้อสอบซึ่งที่นี่ของตัวตัวเงินเทอร์โบค่อนข้างจะใช้ข้อสอบ logical test เยอะคือภาพเยอะ ซึ่งใครที่ดูภาพเยอะภาพต่อไปเป็นภาพอะไรเก่งเรื่องนี้ก็จะถนัด และถ้าคุณผ่านจะได้ไปต่อในการสัมภาษณ์เลยนะที่นี่เขาจะสัมภาษณ์กับ ซี อี โอ เลยทำให้จะบอกว่าใครจะไป สาม ที่นี้เขา recommend คือ recommend นะใครที่มีประสบการณ์มีอายุเยอะแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปสามารถสมัครเข้าไปได้ เพราะ MT ปกตินะเขาจะชอบคนที่จบใหม่เด็กปี สี่ สมัครได้ด้วยซ้ำแต่ สาม โครงการนี้เปิดกว้างสำหรับคนที่มีอายุแล้ว และมีประสบการณ์ทำงานแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรโอกาสเป็นของใครที่ทำงานมาแล้วเงินยังอยู่ที่ สามสิบเค สี่สิบเค ห้าสิบเค ไม่ไปไหนไอเนี้ยคือโครงการที่สามารถแบบ shift ขึ้นไปไปจนถึง แปดสิบเค เก้าสิบเค ได้ เพราะฉะนั้นลักจะบอกว่าใครที่สนใจสามารถสมัครเข้าไปได้เลย ส่วนใครจะเตรียมตัวเข้า MT ด้วยตัวเอง ถ้าไป สาม โครงการนี้เป็นกลุ่ม หกสิบเค จนถึงประมาณเดือน ร้อยเค เกือบ ร้อยเค นะ พี่ลักแนะนำว่าคุณควรจะใช้ขั้นต่ำคือ combo set combo set คือคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็พ่วงด้วยตัวเซตหนังสือถูกปะในขณะที่ใครจะ all in ให้เรียนอะไรน้องรัก ให้เรียนอะไรพี่รัก ให้เรียนเป็นสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ five หรือ seven day ซึ่งเป็น private class คุณสามารถ book เวลาด้วยเอง ซึ่งจะฝึกตั้งแต่การทำข้อสอบ แล้วก็จนไปถึงการ role assignment การทำงานกลุ่มงานเดี่ยวแล้วก็สัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นใครจะไปเตรียมตัวปรึกษาเข้ามาได้ ปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทย ปรึกษาได้ฟรีค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ